แม่เมย์จัดให้เมื่อน้องมายูเริ่มโตเป็นสาวแล้ว ขอทำสิ่งนี้ครั้งแรก เผลอแป๊บๆเนี่ยก็โตเป็นสาวแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องมายูลูกสาวของเมย์ ปทิดาและหนุ่มกรรชัย เรามักจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของน้องมายูอยู่เรื่อยๆผ่านทางสื่อโซเชียลของคุณพ่อและคุณแม่ เผยพัฒนาการความน่ารักของลูกสาวฉายแววดาราท่านหนึ่งในวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะ ล่าสุดแม่เมย์นั้นก็ได้โพสต์ภาพของน้องมายูลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพที่น้องมายูนั้นเจาะหูครั้งแรกในชีวิตพร้อมข้อความระบุเอาไว้ว่า เจาะหูละค่ะ ขอเจาะหู แต่ตอนจะเจาะกลัวมาก แม่เลยต้องกอดไว้ พอเจาะเสร็จปุ๊บ ก็หมดกลัวเลย ถามว่าเจ็บไหม บอกว่าเจ็บนิดหน่อยค่ะ แต่แฮปปี้มาก บอกได้เลยค่ะว่าน้องมายูเนี่ยเริ่มโตเป็นสาวแล้วจริงๆค่ะ เริ่มที่จะรักสวยรักงามแล้วล่ะค่ะงานนี้ คุณพ่อหนุ่มเนี่ยก็เตรียมไว้หนวดได้เลยล่ะค่ะ ลูกสาวสวยสักด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ